สวัสดีครับนี่อยู่กับตังอีกแล้ว แต่วันนี้ตังไม่ได้มารีวิวมือถือนะทุกคน ก็วันนี้ก็จะเป็นคอนเทนต์ตังมาแนะมือถือที่ให้สเปคมาเป็นแรม 12 โอ้โห ได้ยินอย่างนี้แล้วเป็นไง เฮ้ยมันต้องแรงแน่เลย แต่ขอบอกว่าตัวแรม 12 เนี่ยจะอยู่ใน rate ราคาไม่เกิน 15,000 บาท ซึ่งตอนนี้เป็นราคาที่อัปเดตนะตอนนี้เลยนะ ปัจจุบันเลย มาเดี๋ยวเรามาเริ่มไวๆเลยดีกว่า เริ่มจากรุ่นแรกกันเลยนะ เริ่มจากราคาถูกสุดไปถึงแพงสุดแล้วกัน มาที่รุ่นแรกเลยทุกคนนี่ราคาอยู่ที่ 1499 บาท จะเป็นรุ่น Infinix 30 VIP นะ เอ้ยเดี๋ยวมาดูสเปคกันค่อนข้างดีเลยตัวนี้นะค่อนข้างชอบเลยนะ ก็สเปคที่ให้มาเนี่ยเขาจะให้แรมมา 12 GB ROM 256 GB แต่ตัวแรมเนี่ยสามารถเพิ่มได้9 GB นะ คือรวมทั้งหมดเนี่ยเป็น 21 GB แต่ต้องขอบอกอย่างนี้ทุกคน ทุกคนอาจจะสงสัยและคอมเมนต์มานะว่าเฮ้ยให้มาอะไรมาขนาดนั้นนะเอามาตัดคลิปเหรอ เออตังก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเขาให้มาทำไมตั้ง 21 GB แต่มีไว้ก็ดีกว่าขาดวะเออซึ่งชิปเซตเนี่ยทุกคนเขาจะให้มาเป็นตัว MediaTek Dimensity 8500 ส่วนตัวจอเขาเนี่ยเขาจะให้จอมาเป็น 6.67 นิ้ว เป็นจอ Full HD Plus นะ เป็นจอ AMOLED ด้วย แถม refresh rate เนี่ยจะอยู่ที่ 120 Hz ที่ค่อนข้างดีนะ ได้จอ AMOLED ที่ไม่ใช่จอ IPS ในเรื่องสีนี่บอกเลยว่าจอ AMOLED กินขาดแน่นอน มาในเรื่องกล้องนี่หว่ากล้องหลักเนี่ยเขาจะให้มาถึง 108 ล้านเลยนะ ส่วนเลนส์วายเนี่ยจะให้มาอยู่ 2 ล้าน เลนส์ macro เนี่ยจะอยู่ที่ 2 ล้าน ก็หลักๆเขาจะไปเน้นที่กล้องหลักนะที่ 108 ล้าน ส่วนกล้องหน้าเซลฟี่เนี่ยจะให้มา 32 ล้านด้วยกัน ในเรื่องของแบตเตอรี่เนี่ยเขาจะให้มา 5,000 มิลลิแอมนะ ตัว fast charge เนี่ย 68 วัตต์ในโหมดบายพาสนะ คือเท่าที่ตังเข้าใจก็คือ พอเราเสียบชาร์จเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันยิงตรงเข้าแบตเลย แต่ที่สงสัยอยู่คือปกติเวลาเราเสียบชาร์จเนี่ยมันก็ยิงตรงเข้าแบตอยู่แล้วหรือเปล่าวะทุกคน เออ ก็นั่นแหละเนาะ ก็ 68 วัตต์ค่อนข้างเร็วเลยสำหรับแค่หมื่นต้นๆ ที่สำคัญเนี่ยเขายังมีการชาร์จไร้สายด้วยนะ ให้มาถึง 50 วัตต์ด้วยกันก็ค่อนข้างแรงเลยนะจริงๆ คือโทรศัพท์ที่ยังใช้อยู่เนี่ย iPhone เนี่ยแม่งชาร์จแค่ 20 กว่าเองทุกคนก็คือ รุ่นนี้กินขาดในเรื่องการชาร์จ เขายังมาพร้อมกับลำโพง High Resolution นะ ระบบเสียงเนี่ยเป็นของ JBL เลยนะเว้ย ค่อนข้างดีเลยนะในเรื่องระบบเสียง แล้วก็มีช่องเสียบแจ็ค 3.5 มาให้ด้วย มาต่อที่รุ่นที่ 2 แบบไวๆเลยแล้วกันจะตกเป็นของรุ่น POCO F5 นั่นเอง คือรุ่นนี้เนี่ยค่อนข้างฮิตเลยนะสำหรับสายเล่นเกมแบบราคาประหยัด แต่เล่นเกมได้ดีมากๆ เพื่อนๆบางคนอาจจะเคยใช้มาแล้ว แต่ต้องขอยกมันแนะแล้วกันเพราะสเปคมันดีจริงๆ เพราะเขามีราคาอยู่ที่ 12,990 บาทเอง ในเรื่องของสเปคเนี่ยเขาจะให้ตัวแรมมาเป็น 12 GB ROM 256 GB แต่ยังมีโหมด Expansion นะ สามารถเพิ่มแรมได้อีก 7 GB ด้วยกัน ก็ให้ไปเต็มๆเลย 19 GB นะที่สามารถทำให้มันสูงสุดได้ ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะเอามาเพิ่มให้มันเยอะขนาดนี้ทำไม ตัวชิปเซ็ตเนี่ยจะเป็นตัว Snapdragon 7 Plus Gen 2 ค่อนข้างแรงเลยตัวนี้สำหรับตัวกล้องหลักเนี่ยเขาจะให้มาที่ 64 ล้านด้วยกัน เลนส์วายเนี่ยจะอยู่ที่ 8 ล้าน เลนส์ macro เนี่ยจะอยู่ที่ 2 ล้านนะ ส่วนกล้องหน้าเซลฟี่เนี่ยจะให้มา 16 ล้านด้วยกัน ตัวจอที่ให้มาจะเป็นจอขนาด 6.67 นิ้วด้วยกันเป็นจอ Full HD Plus จะเป็นจอแบบ AMOLED Dot Display นะ บางคนอาจจะไม่ชอบแบบมันเกะกะลูกตาหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ ส่วนตัวดังไม่ได้มีปัญหานะตรงนี้ แถมก็ให้ refresh rate จอมาอยู่ที่ 120 Hz นะ คือเล่นแบบลื่นๆเลยในงบ 12,000 ทุกคน แบตเตอรี่ก็ไม่น้อยหน้ารุ่นที่แล้วนะ ไม่น้อยหน้ารุ่น Infinix เขาก็จะให้มาอยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมด้วยกันสำหรับ POCO F5 มี Turbo Charge 67 วัตต์นะ ก็คือยุคนี้นะมือถือตอนนี้เนี่ยราคาหมื่นต้นๆเนี่ยเขาก็ให้ fast charge กันมาหมดแล้วนะตอนนี้ ก็ตัวนี้ก็จะเป็น Turbo Charge 67 วัตต์ให้มาพร้อมกับลำโพงคู่ High Resolution เหมือนกัน ตัวที่แล้วรองรับเสียง JBL ใช่ปะตัวนี้รองรับเสียง Dolby Atmos คือ เนาะมันไม่ต่างกันเลยคือมันดีทั้งคู่อะทุกคน ก็จะมีช่องเสียบแจ็ค 3.5 มาให้ก็ยังคงคอนเซปต์ไว้อยู่นะสำหรับใครที่มีหูฟัง 3.5 ก็เอามาเสียบได้แบบนี้เลย รุ่นที่ 3 เนี่ยจะเป็นรุ่น vivo V25 Pro 5G นะ ราคาจะอยู่ที่ 12,999 บาท คือแพงกว่ารุ่นก่อนแค่ 9 บาทเองทุกคน แต่สเปคที่ให้มาเนี่ยจะมีบางจุดนะที่แบบเอ้ยน่าคิดอะทุกคนเอาไปคิดเอาละกัน ตังมีหน้าที่แค่มันแนะแล้วกันนะ ในตัวสเปคเนี่ยพื้นฐานเลย Standard ที่ RAM 12 GB ROM 256 GB ตัวชิปเซ็ตเนี่ยจะเป็นตัว MediaTek Dimensity 1300 นะตัวนี้ ตัวจอนะตัวนี้บอกเลยว่าเนี่ยเป็นจุดต่างที่ตังจะเอามาแนะให้ทุกคนดู ก็คือจอเนี่ยให้มาขนาดที่ 6.56 นิ้ว ซึ่งมันจะน้อยกว่า 2 รุ่นก่อนหน้านิดนึง ตัวจอเนี่ยจะเป็นจอ Full HD Plus AMOLED ที่มีอัตรา refresh rate เนี่ยอยู่ที่ 90 Hz ตัวอัตรา refresh rate ก็จะน้อยกว่า 2 รุ่นก่อนหน้าเหมือนกันที่จะอยู่ที่ 120 Hz นะ แต่ต้องบอกว่ามันแล้วแต่คนใช้งานด้วยจริงๆ เพราะบางคนก็อาจจะชอบจอที่มันไม่ได้ลื่นมากทุกคน แบบพ่อแม่เราเงี้ยต้องการถ่ายจอแบบกำลังดีไม่ลื่นเกินไป ตัวนี้ก็ตอบโจทย์เหมือนกันนะอ่ะมาพูดถึงเรื่องกล้องหลักของเขาดีกว่ากล้องหลักเนี่ยให้มา 64 ล้าน เลนส์ wide เนี่ย 8 ล้าน เลนส์ macro เนี่ย 2 ล้านไม่ดิ เป็นเลนส์ super macro นะ 2 ล้านตัวนี้ ส่วนกล้องหน้าเนี่ยจะให้มาที่ 32 ล้านเมกะพิกเซล แบตเตอรี่รุ่น vivo V25 Pro 5G เนี่ยให้มาอยู่ที่ 4,830 มิลลิแอมป์ด้วยกัน และเขาจะรองรับ fast charge สูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 66 วัตต์นะตัวนี้ มาพร้อมกับลำโพง Hi-Res เหมือนเดิม มีช่องเสียบรูแจ็ค 3.5 มาให้ มาต่อที่ 2 รุ่นสุดท้ายกันดีกว่า บอกว่าราคาเนี่ยมันจะแพงกว่า 3 รุ่นก่อนหน้ามาอีกนิดนึง ซึ่งเขาจะให้ราคามาเท่ากันเลยนะสำหรับ 2 รุ่นสุดท้ายนี้เอง ก็จะมีราคาอยู่ที่ 14,999 บาท คือมันเฉียด 15,000 แล้วแหละทุกคน ก็จะมีทั้ง vivo แล้วก็ realme ต้องขอเริ่มที่ vivo ก่อนละกัน เพราะว่ามันจะได้ต่อกันนะ ก็จะเป็นรุ่น vivo V23 5G ตัวนี้จะอยู่ที่ 14,999 บาท ในเรื่องของสเปคของเขาตัวแรมตัว ROM เนี่ยเหมือนเดิมเลยแรม 12 GB ROM 256 GB ตัวชิปเซ็ตเนี่ยจะเป็น MediaTek Dimensity 920 นะตัวนี้ ตัวจอเนี่ยก็จะเล็กกว่าตัว vivo V25 Pro นะ ตัวนี้จะอยู่ที่จอขนาด 6.44 นิ้ว เป็นจอ Full HD Plus AMOLED ที่มีอัตรา refresh rate อยู่ที่ 90 Hz อีกแล้ว คือค่าย vivo เขาให้ราคา rate แบบไม่เกิน 15,000 เนี่ยมาที่ refresh rate อยู่ที่ 90 Hz ก็บางคนอาจจะต้องการ 120 Hz ปะถ้าทุกคนต้องการ 120 Hz ก็คอมเมนต์มาหน่อยละกัน ส่วนตัวดังคิดว่ามันควรทำให้แตกต่างนิดนึงอ่ะ คือมี 90 Hz รุ่นหนึ่ง120 Hz รุ่นหนึ่งก็ดีนะ เผื่อเลือกอะไรแบบนี้ คือบางคนก็อาจจะไปสนใจแบรนด์อื่นไง เวลาแบบเฮ้ย rate ราคาใกล้ๆกันเลยอะแต่อยากได้จอลื่นๆอะก็อยากให้ vivo เพิ่มตัวนี้เข้ามาเนาะป่ะเราไปพูดต่อในเรื่องกล้องดีกว่า กล้องหลักเนี่ยจะอยู่ที่ 64 ล้านนะเลนส์ wide 8 ล้าน มีเลนส์ super macro เนี่ย 2 ล้านด้วยกันสำหรับกล้องหน้าเนี่ยจะอยู่ที่ 50 ล้านเมกะพิกเซลแบตเตอรี่ของ vivo V23 5G เนี่ยให้มาแค่ 4,200 มิลลิแอมเท่านั้นเอง ซึ่งให้น้อยกว่ารุ่น V25 Pro นะ ก็เอาไปคิดเอาละกัน ตัวรองรับ fast charge เนี่ยจะอยู่ที่ 44 วัตต์ ก็น้อยกว่าตัวนู้นเหมือนกัน แต่แพงกว่านะตัวนี้ มาพร้อมกับลำโพง High Resolution กับช่องเสียบรูแจ็ค 3.5 เหมือนกันเด้ๆเลย ก็จะต่างกันที่เรื่องกล้องหน้านิดนึง แล้วก็ตัวแบตเตอรี่ แต่ราคาเนี่ยจะสูงกว่า ก็ไปคิดเอาละกันว่าอยากได้รุ่นไหน ก็สำหรับรุ่นสุดท้ายนะรุ่นที่ 5สำหรับตังมาเนี่ยก็จะเป็นรุ่น realme 10 Pro 5G นั่นเอง ก็จะเป็นรุ่น realme 10 Pro Plus 5G นั่นเองของ realme เลยทุกคน เหมือนกันครับ ตัวนี้จะมีราคาอยู่ที่ 14,999 บาท สเปค standard พูดเดิมๆซ้ำๆเลยที่ RAM 12 GB ROM 256 GB เหมือนกัน ส่วนชิปเซ็ตเนี่ยจะเป็นตัว Dimensity 920 5G เลย เนี่ยเห็นว่าตัวนี้เนี่ยจะพูดถึงเรื่องจอนะ จอเขาจะให้มาที่ 6.7 นิ้ว ก็คือจะใหญ่กว่ารุ่นก่อนหน้าถูกปะจะเป็นจอ Full HD Plus AMOLED ที่มีอัตรา refresh rate อยู่ที่ 120 Hz นี่เห็นไหมทุกคน ราคาใน rate เนี้ยมันควรให้ refresh rate มาเท่านี้เว้ย ซึ่งรุ่นก่อนหน้าให้มา 90 Hz เท่านั้นเอง กล้องหลักเนี่ยให้มาถึง 108 ล้านเมกะพิกเซลด้วยกัน เลนส์ wide เนี่ยให้มา 8 ล้าน มีเลนส์ super macro เนี่ย 4 ล้านเมกะพิกเซล ส่วนกล้องหน้าเนี่ยให้มาแค่ 16 ล้านเมกะพิกเซลด้วยกันนะ ตัวแบตเตอรี่เนี่ยก็ให้มาเยอะกว่ารุ่นก่อนหน้าอีกแล้วทุกคน ให้มาที่ 5,000 มิลลิแอมด้วยกัน มี SuperVOOC แบบ fast charge เนี่ย 67 วัตต์ เยอะกว่ารุ่นก่อนหน้าอีกแล้วทุกคน และตัวนี้เนี่ยเขามาพร้อมกับลำโพงคู่เป็นแบบ super linear นะตัวนี้ก็นี่แหละนะ ก็ตังมาแนะก็มาแนะให้ทุกคนดูว่าตัวแรม 12 GB ที่อยู่ในบ้านเราตอนนี้ กับราคาไม่เกิน 15,000 บาทเนี่ย 5 รุ่นที่คัดมาให้เนี่ยมีรุ่นไหนบ้าง ก็หวังว่ามันจะช่วยให้เพื่อนๆตัดสินใจได้นะว่าอยากใช้รุ่นไหนหรือลังเลรุ่นไหนอยู่อะไรแบบนี้ ก็อยากให้ตังมาแนะอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะ ทุกอย่างเลยก็คอมเมนต์มาได้เลย ไม่ว่าจะเป็นหูฟัง gadget โทรศัพท์อะไรแบบนี้คอมเมนต์มันเลยทุกคน ขอย้ำอีกทีนะสำหรับราคาเนี่ยอาจมีเปลี่ยนแปลงนะทุกคนตามการลดราคาตามโปรโมชั่นต่างๆ หรือตามกาลเวลาที่ผ่านไปนะมันอาจจะแบบถูกลงก็ได้ หรือขึ้นมาเป็นรุ่น limited ที่แบบแพงขึ้นก็ได้อะไรแบบนี้ ก็ทั้ง 5 รุ่นที่เลือกมาแนะให้ทุกคนดูเนี่ย คือมันต้องบอกว่าไงอะตัวสเปคเนี่ยค่อนข้างดีเลย ถ่ายรูปก็ได้เล่นเกมก็ดี ก็สำหรับตังที่ตังมาแนะนะ ก็ค่อนข้างโอเคเลยกับทั้ง 5 รุ่นก็เพื่อนๆชอบรุ่นไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วทุกคนนะ ขอตัวลาไปก่อนแล้วกัน สวัสดีครับ